ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมานำเสนอเป็นเหรียญหล่อพิมพ์พระประจำวันนะครับ หลวงพ่อแพวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรี ปี 2499 นะครับ เหรียญหล่อรุ่นนี้จะมีการจัดสร้างขึ้นมาในปี 2499 ลองพิจารณาดูนะครับ ที่นำมาเสนอให้รับชมในคลิปนี้ อันนี้ยังไม่ครบทุกพิมพ์นะครับ ในพระชุดนี้จะมีทั้งหมด 8 พิมพ์ครับ เป็นพิมพ์พระประจำวัน 7 พิมพ์ แล้วก็เป็นพิมพ์วันรวม หรือพิมพ์พระเกศอีก 1 พิมพ์ รวมเป็น 8 พิมพ์ แต่ที่นำมาเสนอให้รับชมนี้รวบรวมมาได้เท่านี้นะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ เนี่ย ของเหรียญนะ เป็นพระหล่อนะครับ หน้าตาจะ ไม่ค่อยติดสวยอะไรมากมายครับ นะครับ พระต้องมีการตัดแต่ง อย่างนี้เป็นพิมพ์วันเสาร์ฮะ นะ พระหล่อนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ การตัดแต่งร่องตะไบครับ ตอนยุคนั้นนะครับ ร่องของตะไบที่ใช้ในการตัดแต่ง อันนี้แต่งยันด้านหลังนะครับ แทงตะไบไม่ถึงด้านหลังเลย นะ ร่องตะไบจะ ห่างๆลึกๆนี่ครับ เบอร์ของตะไบที่ใช้ในยุคนั้นนะครับ นะฮะ อันนี้พิมพ์นอน อันนี้ยังผิวไฟสวย มีคราบ เบ้าคราบอะไรอยู่ หน้าตามีพิมพ์นอน วันอังคารนะตรงนี้สวย นะฮะเห็นนะครับ ร่องรอยการตะไบแต่ง นะฮะ ลองพิจารณาดูนะครับ ร่องของตะไบ นะ ทุกองค์ครับ จะต้องมีการแต่งทุกองค์พระ นะฮะ ร่อง ห่างใหญ่ลึก เบอร์ขนาดตะไบที่ใช้ในยุคนั้นนะครับ เวลาตะไบแต่งออกมาแล้วจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสรวบรวมได้ครบทั้ง 8 พิมพ์ ผมจะมานำเสนอเป็นคลิปให้ชมใหม่อีกทีนึงนะครับ งั้นผมขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ